ตอนนี้ชอบร้องชอบเพลงอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้เหรอป้าก็ไม่มีเพลงอะไรที่จะชอบแล้วนะคะสมัยก่อนป้าชอบเพลงเก่าๆนะแต่ป้าก็มันก็ไม่ได้สนใจมันก็ลืมไปแล้วแต่ป้าจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ว่ามันเป็นคำสอนของคนอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับ มันคือเพลงที่นี่ก็ไม่เรียกว่าเพลงหรอกมันคืออ่านเอาเรื่องเมื่อสมัยโบราณนะ ป้าจะร้องให้นะแต่ป้าก็ลืมเนื้อ
ร้องได้ใช่ไหมครับ
ได้สิอ่ะเอานะ โอเคนะ เอาเลย
ครับ
วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา
ตอนนี้ชอบเพลงอะไรอยู่ครับตอนนี้
เพลง ผมมีหลายเพลงครับ ไอ้เพลงไอ้เนี่ย ของลูกอมอะครับ ใช่
แล้วร้องได้ไหมครับ
ร้องไม่ได้ครับ
แต่ชอบ
ครับผม
ตอนนี้ชอบเพลงอะไรแนวไหนอยู่ฮะ
ชอบเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งอะค่ะ
ครับแล้วอย่างเช่นเพลงอะไรฮะ
เพลงพวกต่ายอรทัยอะไรอย่างงี้
ครับครับแล้วร้องได้ไหมฮะ
ร้องไม่ได้ค่ะแต่ชอบฟัง
ชอบเพลงอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ ชอบก็ หญิงลีค่ะหญิงลี
เพลงอะไรฮะ
เพลงขอใจขอหัวใจแลกเบอร์โทร
อ๋อแล้วร้องได้ไหมครับถ้าร้อง
คะ
ร้องได้ไหมฮะสามารถร้องได้ไหม
ที่ไป <chuckles> อายอะ
ตอนนี้ชอบเพลงอะไรอยู่ฮะ
อ๋อเพลงที่ชอบเหรอครับเพลงหนาวแสงนีออนครับของตั๊กแตนชลดา
ครับครับจำเนื้อหรือร้องได้ไหมฮะ
อ๋อ <chuckles> ร้องไม่ได้ครับ แต่ชอบฟังเนื้อหาบทเพลงครับ
เพลงอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ชอบเพลง พูดแล้วอยากจะร้องไห้อะ
ของใครฮะ
ดรภู
อ๋อครับจำเนื้อได้ไหมฮะ
จำไม่ได้ค่ะแต่ชอบ
อ๋อพอร้องได้สักท่อนไหมฮะ อ๋อ
ร้องไม่ได้อะ
อ๋อโอเคคือในใจของป้าชอบเพลงอะไรมากที่
โอ้ก็พาคนรุ่นเก่าก็ชอบเพลงเก่าๆอ่ะ
อ๋ออย่างเช่นเพลงอะไรฮะ
สุรพลสาวสวนแตงนี่อะไรอะไรเยอะแยะไปหมด
อืมถ้าร้องนี่ร้องได้ไหมครับ
ไม่ได้จำไม่ค่อยได้
อ๋อแต่ชอบฟัง
ฟังวิทยุก็ชอบ
ยังฟังแนวนี้
ดังโอ้แนวใหม่ๆฟังก็ได้เลยเรา รุ่นนี้ตั้งสุรพลอย่างนั้น
อืมครับ
อะไรล่ะยงยุทธอย่างนั้น
ครับตอนนี้พี่ชอบเพลงอะไรอยู่ครับ
อ๋อ เพลง เพราะโลกนี้มีเธอของไมค์ ภิรมย์พรครับ
อ๋อครับครับแล้วพอจำเนื้อได้ไหมฮะ
จำไม่ค่อยได้ครับชอบ
แล้วร้องได้ไหมครับถ้าไปร้อง
ชอบฟังชอบฟังอย่างเดียวครับ
อ๋อครับร้องไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อตอนนี้ชอบเพลงอะไรอยู่ครับพี่
ผมชอบเพลงลวงใจครับ
อะไรนะฮะ
ชอบลวงไก่อะพี่
อ๋อ ของใครฮะ
ของลวงไก่อะครับ
อ๋อครับแล้วพอจะร้องได้ไหมฮะ
ลองว่าร้องได้พี่แต่ ไม่ร้องดีกว่า
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
มนแคน
ฮะ
มนแคนแก่นคูนอ่ะ
อ๋อครับเป็นเพลงแนว
ลูกทุ่ง
อ๋อครับจำเนื้อได้ไหมฮะหรือร้องได้ไหม
ไม่ได้แต่ชอบฟังร้องไม่ค่อยได้
ชอบเพลงอะไรอยู่ฮะผม
รถของเล่นลูกของเสือโคร่ง
รถ อ๋อของเสือโคร่งครับครับแล้วพอจำเนื้อได้ไหมฮะ
จำไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้ร้องได้ไหมฮะ
ร้องทำนองไม่ได้ แต่ชอบฟัง
แต่ชอบ อ๋อโอเคครับ